ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ถึงน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
น้องอ้นครับ เราเลือกคุณทั้งสองคนครับ
สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ V20 ครับผม สำหรับความรู้สึกตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก เป็นก้าวแรกที่ผมและก็เพื่อนๆ ได้มีโอกาสได้ไปพัฒนาตัวเองนะครับ ในบ้าน 2F นะครับ ก็อยากจะ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ อยากให้ช่วยให้กำลังใจผมด้วยครับ ก็เป็นครั้งแรกของผม ก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ